สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่าเหมือนเดิมจ้า คนเก่าคนเดิม มื้อนี้ก็มีเรื่อง อันน้องๆ อยู่ในวงน่าฮักน่าฮัก พี่น้องเบิ่ง ยายพันธุ์เดี๋ยวให้เบิ่งนะ อาร์ต แล้วก็ไอ้เจนนี่ ชอปเปอร์ เป็นตาฮัก เพิ่นว่า อัน ถ่ายรูป มีเอฟซีผู้หนึ่งว่า นี่คนเป็นงาน คนจะอยู่กับค่ายโตเกียว โปรโมทตัวเอง แนะนำเสมอ แนะนำตัวเสมอ ช่วยตัวเอง ช่วยค่าย ไม่หยุดพัฒนาตัว ตัวเอง คนจะรวยไปข้างหน้า แบบนี้ บอสบิ๊กเป็นตัวอย่างที่ดี น้องๆ ในค่ายทำตาม รับรอง รับรองศิลปินบางคนชื่อเสียงดัง ชื่อเสียงดัง แต่ไม่รวย แม่นอยู่พี่น้อง ชื่อเสียงดัง ร้องเพลงก็ม่วน อิหยังก็ม่วน ก็ยังบ่รวยเด้ อันนี้เด็กน้อยในค่ายเพิ่นพัฒนากัน พากันพัฒนากัน เพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นพาขายหยังก็มีแบรนด์นี่แบรนด์นั้นมาจ้างไปโฆษณา เป็นนายแบบจั่งซี้จั่งซั้นแหม พัฒนากันแหม พี่น้อง หมู่เจ้าว่าบ่ อันน้องเจนนี่นี่เพิ่นก็เก่ง น้องก็เก่งเด้ เก่งพัฒนาตัวเองบ่หยุด เพิ่นสไตล์เพิ่นบอสให้เล่นแบบ คือใหม่พัชรีบ่ แม่นบ่น้อ อันเอนเตอร์เทนเก่งแหม ตั้งแต่ขยัน <laughs> ขยัน โคตรรวย ต่อให้ดังหรือไม่ดัง ถ้าเราไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ยังไงเราก็รวยๆ ว่าซั้น เอฟซีผู้หนึ่ง เจนนี่ ซีโฟร์ก็ว่าเพิ่นส่งรูปหัวใจ สองหัวใจ สองให้ หลายๆ คนก็มาว่า หมู่น้องๆ ก็พัฒนาเก่ง ชอปเปอร์น่ะร้องเพลงก็ม่วนม่วนพี่น้อง อันหมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งไปฟังแล้วบ่ เพลงว่าอันบอสเพิ่นเฮ็ดนั่นแหม เพิ่นเฮ็ดคือเฮ็ดเศร้าๆ น่ะนะ ชอปเปอร์ร้องเพลงแล้วเขาก็เปิดนั่นนะ เพิ่นยืนเศร้าๆ โอ๊ย ตอนแรกก็ตกใจว่าลาวเป็นหยังน้อวะ มาเข้าไปเบิ่ง โอ๊ย เพิ่นเฮ็ดอัน ชอปเปอร์ร้องเพลง เพลงนี้ม่วนคัก เพลงเพิ่นว่าไปอยู่ไส ปะนะ เบิ่งแล้ว ผู้สาวเพิ่นว่าอยู่นำเพิ่นแล้วก็บ่ร่ำบ่รวยดอก ขายไปก็บ่เห็นรวย ว่าซั่นว่า เพิ่นหนี หนีไป เพิ่นสิกลับมา กลับมาตอนนั้น ไปโดนแล้ว กลับมาก็เบิ่งรูปเพิ่น กลับมาตอนเฒ่าแล้วแหม เพิ่นก็บ่เอาแล้วเนาะ เพิ่นเซา หัวใจเพิ่นเซาเป็นแผลแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่เอาคืนล่ะ เพิ่นก็เลยย่างหนีเพิ่นน่ะ ผู้บ่าวชอปเปอร์ เพิ่นย่างหนี เพิ่นก็เอาตัว อิหยังก็ เบื้องหลังมาให้เบิ่งน่ะ เฮ็ดคือดีดีพี่น้อง หมู่เจ้าเข้าไปฟังยัง พ่อๆ แม่ๆ พี่น้อง เอฟซีทั้งหลาย หมู่เจ้าฟังยัง น้องชอปเปอร์ร้องเพลงม่วนม่วน โอ้ย ผู้เว้า ผู้นั่งเว้าข่าวนี่ก็แพ้แอร์ เทิงแอร์ เทิงพัดลมพี่น้อง มันร้อนหลาย ญี่ปุ่นปีนี้ร้อนร้อนพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ติชมมาเลย คอมเมนต์มาเลยเด้อจ้า กะสิเอาไปลงช่องต่อต่อนำ ลงบ้านสีเขียวนำ กะลง เพิ่นบอกว่าไปลงต่อต่อนำ แล้วก็ไปลงไอ้บ้านสีเขียวพะนะ ผิดพลาดอิหยังก็คอมเมนต์มาว่าโลดเด้อจ้า มาเว้า มาติชมเลย บ่เป็นหยัง กะเว้าบ่ทันเก่งเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไว้แค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวค่อยสิเอาเรื่องมาเว้ามามอยมาอัปเดตให้ฟังใหม่เด้อจ้า ขอบคุณมากๆ จ้า